สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของเราไอ้ยกวิชาให้เขาหมดแล้วครับ
เอาถ่ายทอดได้เลยครับ
ปล่อยเรียบร้อยครับปล่อยทุกอย่างแล้ว
ปล่อยทุกอย่างแล้ว
ลูกศิษย์ก็คือลูกศิษย์เลย
<laughs> หล่อเท่เลยนะครับผม แซมสั้นขวัญเมืองนะครับ อันนี้มีแต่หล่อๆเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชม ช้างหล่อนะครับผมช้างหล่อ นี่มาร่วมงานกับช้างหล่อนะครับ นี่นะครับดู ดูรถก็รู้นะครับ ก็พายคนเมืองนะครับ กับควันเตยนะครับ วันนี้สาวๆของเรามาร่วมงานนะครับ กับช้างพายไลท์ ช้างหล่อหลายเชือกเลยนะครับ นี่พายขวัญเมืองนะครับ เตยกำลังลงศิลปะนะครับ เออสวัสดีครับผม ครับสบายดีครับผม นี่เป็นบุญบารมีของช่องเรานะครับ โอ้ได้คนดังมาอยู่นี่
คนจริงลูกเลยว่ะโอ้ขึ้นมาเลยโอ้
<laughs> ได้คนดังมาอยู่ในช่องเรานะครับ โอ้เป็นบุญบารมีของเราเลยนะครับ ครับใครในแต่เขานี่แหละ โอ้ ขอดูมาอาจารย์หน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของเราไอ้ยกวิชาให้เขาหมดแล้วครับ
เอาถ่ายทอดได้เลยครับ
ปล่อยเรียบร้อยครับปล่อยทุกอย่างแล้ว
ปล่อยทุกอย่างแล้ว
ลูกศิษย์ก็คือลูกศิษย์เลย
<laughs> ลูกศิษย์ก็เหมือนลูกศิษย์นะ
เด้ลูกศิษย์ก็คือลูกศิษย์อะไร
ครับนี่
แต่วิชาเกี่ยวกับช้างนี่พวกเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ครับถ่ายทอดไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
มาตัวนี้เรียนรู้ไวนะครับ
พายนี่พายแซมสั้นกับนะครับ พี่เล็กนะครับ พี่เล็กกำลังจัดลายนะครับผมลายสวยให้พี่แซมนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูหลายๆเชือกนะครับผมมีใครบ้างนะครับ นี่ก็มาอีกเชือกหนึ่งนะครับผม พายอาร์มครับผม นี่อยู่กับพายอาร์มนะครับพายอาร์มก็มานะครับวันนี้ ช้างรอๆเลยนะครับ
เจ้าเดียว สองตัวมีเจ้าเดียว ก็เลี้ยงได้หลายตัว กินหลายเนาะ
หล่อนะครับวันนี้มีแต่ช้างหล่อๆเลยนะครับผม กลับมาฝั่งนี้นะครับผม พายทองคำนะครับ ของนาเรนนะครับ มีพายทองคำก็มานะครับ พายทองคำ จัดไล่บอนี่นาเรน
ซึ่งประทัดหูเลยครับผม
โอ้
มันนี่บ่ได้เลยไหม
ครับเขียนหน้ายังไม่ได้
เรื่องใดว่ามัน ก็เพิ่นให้มันจะเรียนให้
เขียนบ่ได้ก็บ่ทันเขียนแล้วเนาะ
อ๋อ
ได้ตาเอา
สร้างไม่ไหมเนาะ
ช้างใหม่ครับผมเขียนหน้ายังไม่ได้นะครับ
ยังไม่หูหนึ่งเนาะ
ครับยังไม่ชินนะครับผม
ยังไม่กินครับ
ยังไม่ชินนะครับ นานาเรียนบอกว่าเขียนหน้าแล้วมันเหมือน
อยากจะเขียนให้อยู่ครับผมอยากจะเขียนให้อยู่
กระจี้
อ๋อ ผมยังไปเขียนเฮา เอาดิอ๋อ เอาเลยครับ
โอ้ นี่มีแต่ช้างหล่อเลยนะครับวันนี้ พายทองคำนะครับพายทองคำ ยังไม่เขียนลายนะครับเพราะว่า คนเรียนว่าเคยเขียนแล้วกระจี้นะครับผมเหมือนเขา ไม่ชินครับยังไม่ชินเดี๋ยวต้องลองปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับ
ของกินไรครับ
เปลี่ยนรสชาติ
ชาติไหนกินกินครับ
เปลี่ยนรสชาติ
ดูนะครับ ยืน เขียนอย่างสบายเลยนะครับ อย่างเท่เลยนะครับ นี่รวมช้างรอนะครับผมสาวๆเราก็มานะครับผม ต้องรอชมกันนะครับ หล่อเท่เลยนะครับผม แซมสั้นขวัญเมืองนะครับ วันนี้มีแต่หล่อๆเลย เป็นยังไงครับคุณเตะ เมื่อยวะ
บ่มีเขาไม่ไม่ขนมเอง
ยังไม่เสร็จนะครับผมยังได้ครึ่งครึ่งทาง หิวข้าวซะแล้วนะครับยังไม่เสร็จเลย รอดูเรื่อยๆนะครับ
กำลังกินกำลังนอนตอนนี้ทีมงานบ้านนราชก็กำลังแบบสังเกต
ครับ วันนี้ได้ชมช้างหล่อหลายเชือกเลยนะครับวันนี้มาครั้งเดียว มาครั้งหนึ่งคุ้มเลยนะครับ โอ้นี่พอ พายทองคำสุดหล่อนะครับของแม่ๆนะครับ ดูพี่อาร์มนะครับผมดูดูพี่อาร์ม ครับ ดูไฟอาร์ม กำลังแต่งรอเลยนะครับผม มีแต่เชือกสูงหล่อสง่างามทั้งนั้นเลยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้พาทุกท่านทุกคนมาชมนะครับ ช้างหล่อ หลายเชือกเลยครับวันนี้ร่วมงานด้วยกัน ครับ เดี๋ยวรอชม คลิปหน้าครับผมว่าเราจะพาชม เชือกไหนต่อครับเพราะว่าเรามีหลายเชือกเลยนะครับวันนี้ร่วมงานนะครับ มีทั้งหมดเก้าเชือกสิบเชือกเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ